เรียกปลาไปกินในสาครับ ก็กินห้ำหัวอาหารบ้าง อันนี้ปลาดุกปลาดุกรัสเซียเลี้ยงใหญ่เดียวครับ อาหารสอบเดียวก็กินได้ล่ะปลาประมาณสองร้อยตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาตะเพียน แพแพเร็วครับปลาตะเพียนนี่ เอ่อเลี้ยงปลาตะเพียนดีสุดครับพอได้กิน อันนี้ปลาดุกรัสเซียนี่ถ้าหลุดออกไปนี่ก็บ่รู้ อันนี้ก็เป็นปลาปลาตะเพียนจะเยอะนะครับ มันจะแพร่ครับ ปลานิ่นก็แพร่อยู่ครับ หันบ่ปานใดสู้ปลาตะเพียนบ่ได้ครับปลานิ่นจะกินจะกินจะกินไข่ปลาเนี่ยจักหน่อย นะปลาอีกำเด้อครับ เด้อเลี้ยงถืออีกำมาเลี้ยง ปลาดุกนี่หนีครับบ่ดีครับปลานิ่นพอเลี้ยงนะครับ กินแซ่บ อ่าเดี๋ยวจะผู้มักนะครับเนี่ยปลาทับทิมก็ใหญ่เด้นั่น อืม